I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถบัสและรถบรรทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พามาเดินชมอาณาจักรนะฮะ รถบัสนะครับ อะไร ช่วงล่างนะครับ เอาเผื่อพวกนี้พี่น้องหาเนี่ยเราก็ลื้อถอดขายนะครับ ช่วงล่างพี่น้องใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ รื้อหมดนะครับ เอาข้างนี้ยังเหลือนะครับ นะครับ ชุดเบาะหมื่นกว่าบาทนะครับ เห็นพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านทัก มาสอบถามนะครับ เรื่องเบาะนะฮะ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เรื่องเบาะนะครับ ได้ไปเลยครับนี่ครับ belt นะครับ เข็มขัดนิรภัยนะครับ belt นะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ นะครับเบาะสภาพไปดีอย่างเงี้ยครับอย่างที่เห็นนะฮะ เบาะสภาพสวยๆนะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ อย่างตู้อย่างตู้เนี่ยเราก็ยกขายเหมือนกันนะขายเฉพาะตู้เราก็ขายนะครับพี่น้องนะ พี่น้องท่านใดสนใจตู้เราก็ยกขายนะครับราคาตู้นะครับ หลักหมื่นนะครับตู้นะครับหลักหมื่นนะ พื้นก็ยังอย่างที่เห็นนะครับพื้นก็ยังที่สวยอย่างเห็นเนี่ยฮะ เดี๋ยวให้บูดูบอร์ดไอ้ด้านหลังทีนึงนะครับเนี่ยครับพี่น้องครับเห็นหลายคนนะครับทักมานะครับ ที่ร้านมีเบาะไหมนะครับราคาเท่าไหร่นะครับเบาะราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ นะครับ ให้ดูสภาพอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปถามว่าสภาพแบบไหน สภาพดีไหมเนี่ยเราให้ดูนะครับดูเนี่ยครับผมให้ดูทีละตัวทีละตัวเลยครับเนี่ย เนี่ยพี่น้องนะ พี่น้องที่สนใจนะ นี่ครับ รายละเอียดอยู่ในคลิปนะครับพยายามอย่าโดดข้ามคลิปนะครับบางทีพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ผมก็เข้าใจนะครับว่าขี้เกียจดูก็ กอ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 ข้ามนะครับก็จะไม่ไม่ไม่ทราบรายละเอียดนะฮะ นี่ครับ สายบงสายเบลอะไรก็มีครับมีให้นะฮะนี่ครับ หมื่นกว่าบาทนะพี่น้องนะ เบาะนะ สภาพสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องชุดเบาะนะครับราคาหมื่นกว่านะครับ อันนี้ยกตู้ก็ยกนะครับราคาตู้ก็ยกนะครับนี่ฮะ ฝ้าเพดานดีๆอย่างเงี้ยครับ นี่ครับสวยๆอย่างเงี้ยนะ พื้นก็อย่างเงี้ยนะครับ เรียบๆอย่างเงี้ยครับพื้นไม้ไม่พงไม่ผุนะครับ พิจารณาดูนะพี่น้องนะ พิจารณาดู นะครับ ไปทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับบันไดก็ สวยๆอย่างเงี้ย ประตูลม สวิงนะครับ นี่ครับ ยกตู้เหมือนกันนะฮะ ช่วงล่างนี้ก็ แยกเหมือนกันครับอย่างเงี้ย มีลูกค้ามา ขอซื้อชุดเพลาเราก็รื้อถอดขายนะครับ ชุดเบาะพวกนี้ครับ คันไหนที่ ใช้งานได้แล้วก็ จะส่งต่อพี่น้องนะครับ แต่คันไหนที่ เราดูแล้วสภาพเนี่ยหนักนะฮะ มันหนักสำหรับพี่น้องที่ต้องไปบิ้วไปทำใหม่เนี่ย เราก็ตัดนะครับแยกชิ้นส่วนนะฮะ เป็นอะไรนะครับ แยกเป็นอะไรพี่น้อง มาเลือกซื้อคัดสรรไปใช้งาน เป็นบางตัวเป็นจุดไปนะครับผม ถ้าคลิปมีประโยชน์พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มีรถ ราคาถูกๆสภาพดีๆมาเนี่ย ก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ ครับ คลิปใหม่ๆก่อนเพื่อนนะครับ นี่ครับอย่างบ่ออย่างตู้พวกนี้ยกขายนะครับ สนใจอะไรรถบัส ตัวไหนก็ทักมาสอบถามนะครับ ชุดเผาข้างนะครับอย่างเงี้ย นะครับ จะมีพี่น้องหลายท่านมาซื้อนะครับนี่ฮะ ขายหมดครับ คันไหนเป็นอะไรได้แล้วก็แยกอะไรนะครับ คันไหนเป็นอะไรไม่ได้แล้วก็ตัดชั่งกิโลขายนะพี่น้องนะ อย่างคันนี้นะครับ พิจารณา ก็ ลื้อนะครับชำแหละ โอ้ รถคันนี้น่าจะจอดอยู่รถสนามบินนะคันนี้นะครับเป็นรถสนามบินนะ ดูแล้วเนี่ยเด็กน้อยวัยรุ่นน่าจะมาจองนี่เป็นฮาเลมนะ <laughs> เป็นฮาเลมส่วนตัวนะพี่น้องนะ โอ้น่าจะ work กันเลยทีเดียว มีโชฟงโชฟาให้เรียบร้อยนะพี่น้องนะ โอ้ โอ้โหมีฟอยล์ด้วยพี่น้องนะไม่ธรรมดาโอ้โห หลอดเพียบหลอดเพียบนะ นี่ครับนี่เราก็ลื้อนะครับ ชั่งโลได้แล้วก็ชั่งโลไปเลยครับ รถคันนี้เป็นรถน่าจะรถสนามบินนะ เด็กวัยรุ่น น่าจะยึดเป็นฮาเลมมาระยะหนึ่งนะครับ <laughs> สุดจัดประหลัดบอกเลยทีเดียวเชียว โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับพี่น้องนะ เดี๋ยวจะหารถราคาถูกๆนะครับมาให้พี่น้องรับชมต่อนะครับผม อย่างพวกนั้นเราก็ลื้อนะพี่น้อง ลื้อชั่งกิโลนะครับ อย่างที่เห็นนะ ไปแล้วครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ